วันนี้ก็คือเปิดพื้นที่ ตำบลโพแตงอะค่ะในอำเภอบางไทรซึ่งพื้นที่เนี่ยค่ะ น้ำท่วมเต็มพื้นที่แล้วเขาก็เลยอพยพออกนอกพื้นที่แล้วเราก็จะต้องช่วยกันประสานไปว่าเราจะเข้าไปช่วยเหลืออะไรได้ยังไงได้บ้างเบื้องต้นสอบถามข้อมูลจากทางโน้นนะคะทางโทรศัพท์เขาก็บอกว่าทางโน้นเนี่ย เข้าไปไม่ได้รถทหารก็ล้อน้ำท่วมมิดล้อเลยค่ะคือตัดขาดทางถนนได้เลย จะมาทาง บางบัวทองก็ไม่ได้จมสระบุรีก็จมมาทางอยุธยาก็จมคือจมทุกพื้นที่เลยค่ะ ก็คือเบื้องต้นเราก็จะดูว่าเราจะไปหาเขาเนี่ยใกล้สุดเนี่ยค่ะเขาจะมารับช่วงต่อจากเราเนี่ยใกล้สุดได้ที่ตรงไหนเราก็จะประสานไปจากตรงนั้นนะคะ
เสียงบอกเล่าหน้าที่การทำงานอาสาสมัครวันแรกของนางเครือวันมุ่งเหรียญทองที่มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีที่เพิ่งลงทะเบียนช่วยงานมูลนิธิกระจกเงาภายใต้ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.ท่าอากาศยานดอนเมืองหลังจากที่เธอรับชมรายการ Wake Up Thailand ทางสถานีโทรทัศน์ Voice TV ที่มีนายสมบัติบุญงามอนงค์อดีตประธานกรรมการมูลนิธิกระจกเงาเชิญชวนคนมีจิตอาสามาร่วมทำงานที่ศูนย์สปภ.
ตัวเองมีลักษณะของการที่คิดว่าเราเข้าใจปัญหาค่ะหนึ่งสองคือพอเราติดต่อคุยเนี่ยเราก็จะได้เก็บข้อมูลเข้ามาในสู่ในระบบ แล้วก็คิดว่าในเรื่องตรงนี้ค่ะเราคิดว่าเราช่วยได้มันไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลยค่ะก็คือแค่เรามีเวลาเราก็มาตรงนี้ วันนี้มา4 คนค่ะ
ขณะที่นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดอดีตประธานกรรมการมูลนิธิกระจกเงาหน่วยงานหลักภาคประชาชนที่เข้าร่วมงานอาสากับสปภ.ในการประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยได้เรียกร้องให้รัฐบาลประกาศวันหยุดติดต่อกันมากกว่า 5 วันเพื่อให้ประชาชนที่ประสบภัยได้ช่วยเหลือตัวเองได้และอาสาสมัครที่กำลังช่วยทำงานซึ่งเกิดการเรียนรู้งานได้แล้วก็สามารถทำงานอย่างต่อเนื่องได้เช่นกันไม่ต้องเกิดการสอนงานใหม่เพราะอาจส่งผลให้กระบวนการช่วยเหลือเป็นไปได้ช้าด้วย
การผลัดเปลี่ยนคนเข้าไปใน24 ชั่วโมงเนี่ยสำคัญนะต้องการคนหลายพันคนนะหรือแม้แต่งานบริหารจัดการเรื่องการจัดการประสานงานข้อมูลในทั้งหลายที่เราขาดอยู่หรือแม้แต่นักจิตวิทยาตอนนี้รับเคสน่ะ โทรศัพท์เนี่ยตอนนี้เราใช้โทรศัพท์100 กว่าเครื่องนะโทรศัพท์มือถือ100 กว่าเครื่องในการโทรประสานงานติดต่อกันออกไปเนี่ย แต่ละเคสนี่หนักนะเพราะว่าคนอยู่ในภาวะที่เขาสูญเสีย นะแล้วก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง ดังนั้นเนี่ยไอ้การคำตอบการเป็นเพื่อนหรือการที่จะช่วยกันค้นหาว่าจะแก้ปัญหายังไงโดยที่ อาจจะไม่ต้องเลยไปถึงรัฐ ซึ่งมันมีการจัดการบางระดับซึ่งมันสามารถจัดการได้โดยการไม่ต้องไปถึงรัฐ นะครับบางทีนายจ้างก็อาจจะยังไม่รู้ว่ามันไม่มาแพ็คของมันเขาอาจจะรู้สึกว่ามันธรรมดาไปหรือเปล่าฮะ แต่ว่าถ้าเรามีเหตุผลชัดเจนหรือว่ามีงานที่นายจ้างเขาเห็นว่าอันนี้มีความจำเป็นนะแล้วก็ขาดคนอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะพิจารณามากขึ้นนะแต่ถ้าไม่ให้มาแล้วก็ต้องถามนิดหน่อยนะอย่างเช่นถ้าบริษัททำเรื่อง CSR อะไรเงี้ย ผมก็อยากจะถามว่าจะทำ CSR ไปทำไมฮะในเมื่อสถานการณ์จริงมันต้องการคุณแล้ว นะมันถึงเวลาที่คุณต้องออกมาแล้ว
ยอดการลงทะเบียนของอาสาสมัครมูลนิธิกระจกเงาเฉลี่ยที่ 400 คนต่อวัน ตั้งแต่เปิดศูนย์สปภ.เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา กับงานหลากหลายส่วนที่กำลังต้องการพลังอาสา โดยเฉพาะการประสานงานและจิตวิทยา โดยการติดต่อประสานกับผู้ประสบภัยในพื้นที่ ซึ่งถือเป็นงานที่ต้องใช้ความเข้าใจ และหัวใจที่เปิดรับอีกทั้งอาสาสมัครด้านแรงกายก็ยังมีความจำเป็นในการสอดรับกับถุงยางชีพที่ต้องเร่งบรรจุและส่งถึงมือผู้ประสบภัยแบบวันต่อวันนับพันชุดอีกด้วย
สิ่งของบริจาคจำนวนมากที่เราเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่จะถือได้ว่าเป็นจำนวนมากแล้ว แต่เมื่อเทียบกับจำนวนของอาสาสมัครที่มาช่วยลงแรงลงใจกันในการทำงาน เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าอยู่ในปริมาณที่จำนวนมากไม่น้อยไปกว่ากัน แต่ความต้องการอาสาสมัครของศูนย์ปภ.แห่งนี้ ก็ยังคงถือว่าไม่เพียงพอค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับความเดือดร้อนของประชาชน ที่นี่ก็ยังคงเปิดรับสำหรับประชาชนที่มีจิตอาสาเข้ามาเป็นตัวแทนในการช่วยเหลือประชาชนได้ที่นี่ทุกวันค่ะ
ในภาวะสถานการณ์อุทกภัยที่คาดเดาการทวีความรุนแรงได้ยาก ความต้องการคนมีจิตอาสาของศูนย์สปภ.แห่งนี้ก็ยังไม่ลดน้อยลง และเป็นสิ่งสำคัญในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ผ่านการร่วมมือช่วยเหลือมาเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในประเทศชาติได้ เบญจมาศวิถี Voice TV รายงาน